เฮ้ยชิบหายแตก <c ười> โอ้มันแตกอยู่นานแล้วเหรอมันลาวมันลาวว่าลาวเมื่อกี้มั

เป็นลูกป,ปืนนะอ๋ออ๋ออ๋ออ่องท้องมืออ๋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 อน่าหรือเปล่าอุ้ยออกเว้ยเอาปล่อยเลยปล่อยเลยได้แล้ว Ui. Ui. Thằng mân quèn. Mân